และเดี๋ยววันนี้กูจะพาพวกมึงไปลองชิม เมนูน้องใหม่ของร้าน Bankoku Yakiniku สาขาพระประแดง และหลังจากที่ร้านกูโดนปิดหน้าร้านทำถนนมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีเล่นเอาร้านกูเกือบเจ๊งแต่ตอนนี้ถนนทำเสร็จแล้วเดินทางสะดวกที่จอดรถเพียบมันก็ถึงเวลาที่กูจะได้คลอดเมนูใหม่สักที และในรอบนี้กูได้ add เมนูซูชิซาชิมิปลาดิบแบบจัดเต็มอย่างจานนี้ข้าวหน้าปลาดิบรวมและไข่ปลาแซลมอนไซส์บิ๊กบึ้มในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่ชอบแดกซูชิแบบพรีเมียมต้องจานนี้เลยซูชิปลารวม แปด คำสนนราคาที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่เป็นสายไม่ชอบแดกข้าวชอบแดกซาชิมิต้องเซตนี้ซาชิมิปลาดิบรวมที่มีทั้งปลาไทยปลาญี่ปุ่นรวมไปถึงกุ้งหวานจานนี้แบ่งกันแดกได้ สองสาม คนสบายในราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และนอกจากนี้ตอนนี้เรายังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นให้เลือกสรรเลือกทานกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจำพวกโรซุปสลัดเราก็มีเช่นกัน ใครที่บ้านอยู่ไม่ไกลก็ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ร้าน Bankoku สาขาพระประแดงร้านเราบรรยากาศดีมาก นั่งกินไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาลมร้อนๆกูรู้ว่าอยากได้ลมเย็นๆแต่ลมมันร้อนกูก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs>